แนะนำเลยจากตัวนี้นะคะจะแบรนด์ Lilith นะคะ and Eve นะ Discovery Set นะคะ เป็นเซตน้ำหอมนะ มาทั้ง 8 กลิ่นเลย นี่นะคะ ใครที่เรียกได้ว่าตัดสินใจไม่ถูกนะคะ ไม่รู้จะเลือกกลิ่นไหนดีนะคะ แนะนำให้เราซื้อแบบเป็นเซตทดลองก่อนนะ ขนาดก็อยู่ที่แบบ 3 ml นี่นะคะ เรียกว่าฉีดไปค่ะ นี่ก็จะเป็นกลิ่นเดซี่นะคะ ใครที่ชื่นชอบความหอมแบบหวานๆนะ แนะนำเลยแล้วก็ความชอบของแต่ละคนนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เรียกว่ามีหลายกลิ่นให้ลูกค้าได้เลือกนะ แนะนำเลยจะมีมาทั้งหมดนะคะ8กลิ่นนะสำหรับคนสนใจกดสั่งซื้อไปเลือกจิ้มนะคะ ในตะกร้าได้เลยค่ะ มาเป็นเซตแบบ หอมมาก เอาจริงๆนะคะ ถ้าสมมติจะให้เลือกนะก็ได้คงเลือกไม่ถูกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ซื้อเป็นเซตทดลองไปแล้วก็ค่อยไปตัดสินใจเลือกอีกที ถ้าเกิดเราต้องการจะซื้อขวดใหญ่ว่ากลิ่นไหนนะคะ ที่เราชอบมากที่สุดแล้วเราค่อยเลือกกลิ่นนั้น แนะนำเลยจ้ะหอมมาก ถ้าจะให้เลือกสักกลิ่นหนึ่งนะคะ ก็คงจะเลือกเดซี่นะคะ ชอบที่สุด